สวัสดีครับวันนี้พบกับติดอ่างบาร์เทนเดอร์
อ่า
อ่า
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรนะครับพี่
พะโล้แดงพะโล้แดง
พะโล้แดง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมัน เป็นเครื่องดื่มมันจะมาพะโล้ได้ยังไงครับ
Cinnamon in red
อ้าวเดี๋ยวลองดูเราเอาเครื่องพะโล้มาทำ
นี่ไปถึงขั้นนั้นแล้วนะ
มีมีภาษาอังกฤษด้วยนะอะไรนะพี่
ไม่
Cinnamon in red
นี่
Cinnamon in Red เอ
โอ้ยออกเสียง
อ
เป็นไงสำเนียงได้ปะ
ถูกไว้ออกออกเสียงน่าจะถูกครับสำเนียงได้เลย
อ่า
อ่ะเริ่มที่อย่างแรกครับนี่
อ่าอย่างแรกเราก็ง่ายๆเลยเอา
ใส่ใส่น้ำแข็งป่ะครับไม่ใส่นะ
เอาเนี่ยพวกผงพะโล้เนี่ย
หนึ่งช้อนใช่ไหม
แล้วก็
ฮะใส่หมดเลยเหรอ
ใส่เลยเห็นป่ะ
แล้วก็ตุ๋นด้วย
เริ่ม
ใส่ไปเลยเป็นไง
ฝาเบียร์
เลยฮะเชฟเอาแว่น
เป็นไง หนึ่งช็อตน้ำมะนาวช็อตใหญ่
อ่ะน้ำมะนาวสองช็อต
เอาสองช็อตเลยเหรออ่ะ
ตีกันแล้วอ่ะเมื่อกี้ชอบนึงก่อน
อีกคนหนึ่งบอกช็อตหนึ่งอีกคนสองช็อต
อ่ะสองช็อต
อ่ะ
อ่ะ
มึงหนึ่ง จำสลับกันเนี่ย
น้ำ ไม่ใช่น้ำพึ่งเรือ
เสือพึ่งป่าโอ้
เสือป่าเป็นคำคม
โอ้
อ่ะเสร็จแล้ว
เช็คเลยนะ
เช็คเลยอ่ะระหว่างเช็คเราก็ใส่ โซดาหรือสไปซ์รอ
กลับมาจบ
อืมใส่เต็มเลยเหรอพี่
ถ้าบ้านนั้นอยู่ก็ไม่
เปิดฝาข้างบนอย่างเดียว
อ่า หุย
หอมป่ะหอมพะโล้
ใส่เลยนะ
ใส่เลย เนี่ยเราทำเหมือนไม่มั่นใจอ่ะ
มาลองชิมกับเมนู พะโล้แดงครับผม
เอาเลยเนาะ
พะโล้แด
พะโล้แดงมันมี
ง
energy ยังวะ
โอ้โหดูดหมดแสดงว่าอร่อยแหละ ถ้าดูดขนาดนั้นนะ
อร่อยหวานหวานน้ำมะนาวแล้วก็มีแบบ กลิ่นพะโล้
เออกลิ่นมันหอมนะ
ใช่กลิ่นมันหอม
เฮ้ยกลิ่นมันหอมแล้วมันมันเปรี้ยวหวานหวาน
ใช่ มา
ใช้ได้
มาเดินมาอีกหนึ่งอ่ะเอา
ผ่านป่ะผ่านผ่านป่ะ
ผ่านผ่าน
นึกว่าเดินผ่านผ่าน
อันนี้ให้ผ่านเลย
ผ่านเหมือน
โอ้โห
เหมือนกินพะโล้แต่แอบติดหวานนิดนึงเพราะ
อ่า
ใช่
เราอาจจะใส่น้ำผึ้งมะนาวเยอะไป
ได้ ได้หน้าตาที่แบบไอ้นี่ด้วยแบบเออ แปลกดี
เฮ้ยอร่อยจริง
ถ้าเอาไปต้มหรืออะไรอ่ะน้ำก็จะเป็นอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีแดงใช่แต่นี่เราแค่เขย่าเราไม่ได้ต้ม
อ่าใช่ ต้องไปต้มให้น้ำจาก
ใช่
ตัวนี้ออกมาก่อน
แล้วกิน
ให้เครื่องเทศพวกนี้ออกมาเป็นสี
ครับอ่ะอย่าลืมไปทำตามกันนะครับกับเมนูพะโล้
แดง
แดงอ่า แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปขอไปทำภารกิจพิเศษก่อนนะครับ <laughs> แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องติดอ่าง Channel นะครับ ไป ไปไปดู